เวลามันก็ผ่านไปเยอะนะเอาจริง
เนาะเรามาไกลมากเลยนะพี่
ๆหนูอะไกล
พี่ก็โอ้โหพี่ไม่ไกลกับหนูอ่ะ
อืม
อื้อหือ
เดี๋ยวอย่าจูบมาก แล้วจริงๆนะเขาเป็นคนที่แบบว่า ผู้ชายเข้าใกล้ไม่ได้นะ มีผู้ชายเข้าได้ก็คือมีพี่ยงกับพี่เอก
อันนี้คือพี่ชายเลี้ยงมาตั้งแต่ ตีนเท่าฝาหอย
ตอนนี้หอยต้องฝาตีน
<laughs>
พูดถึงเมื่อก่อนนะ
จ๋า
หนูเคืองพี่ไหมตอนที่แบบว่าพี่ชอบพาหนูติดรถไปด้วยเพื่อให้ไปเสียบเบ็ดให้พี่อ่ะ
โกรธมากกว่าจากที่เด็กมันกลัวแมลงสาบกลัวไส้เดือนซึ่งเราไม่กล้าจับอ้าวเราก็อยากไปเนาะอยากไปด้วยแล้วก็บางทีก็ไม่อยากไปตรงที่เสียบเบ็ดเนี่ยไม่อยากไปพี่ให้หนูเสียบไส้เดือนน่ะแล้วก็ไปตกปลาดุกอ่ะ
ตกปลาตกปลา
แล้วก็เอาปลาดุกนั้นมาแดกอีกทีนึง
ปลาดุกมันชอบกินในไปแมงสาบนี่คนไม่รู้นะ
อ๋อ อ๋อเอาไม่รู้ไม่รู้
มาเห็นแล้วว่า
แต่พี่ไม่รู้หรอกหนูกลัวแมลงสาบกับกลัวไส้เดือนน่ะ
หนูไม่พี่ก็แค่สั่งหนูว่าหนูตักมาให้พี่แล้วหนู
แล้วก็จะไม่ทำได้ยังไงอ่ะเจ้านายสั่ง
เมื่อก่อนนะผู้ชมเวลาไปคอนเสิร์ตกันเมื่อก่อนสมัยตอนที่เขายังเด็กๆนะ
อ่าเป็นหางเครื่องเป็นแดนเซอร์ขายของหลังเวทีอย่างงี้
เขาทำครบหมดทุกอย่างแดนเซอร์ ขายมาม่าหลังเวท
เออเอาทุกอย่าง
ี แล้วมาม่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยวงดนตรีเนี่ยเวลามันเลิกแล้วมันไม่มีอะไรกิน
เออ อืม
เขาจะต้มประมาณก่อนเพลง3เพลงสุดท้าย
โอ้โหกลิ่นเป็นไง
แล้วก็เปิดกระทะให้มันหอมไปทั้งวง
<laughs>
คือคนอยู่ไม่ได้อะไม่ยังไงก็ต้องมาซื้อ จำได้ไหมว่าหนูขายตังขายมาม่าหลังเวทีหนูมีเงินเก็บ 60,000
ใช่เกือบ70,000
พูดถึงวินาทีแรกที่อาภพรได้ขึ้นร้องเพลงก่อน เหตุเกิดที่วัดกุดแกสูง
โอ้โหจำแม่นมาก
หลวงพ่อบรรจบขันติพาโล
จนเหลือขนาดเลยมาเสี่ยงดวง
ขนาเลยมาเสีย นั่งซักผ้าที่บ่อคือบ่อน้ำเนี่ยเขาขุดบ่ออย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีปูนลาดข้างบ่อแล้วพอตอนเช้าเนี่ยเขาก็ต้องมานั่งซักผ้าซักเพราะเขาเต้นหางเครื่องเขายังไม่ได้เป็นนักร้องนะ
อ่า
ก็นั่งร้องเพลงนี้แล้วพี่อ่ะตื่นขึ้นมาพี่ตื่นขึ้นมาพี่หน้าตาเป็นไงพี่ตื่นขึ้นมา
ชุดหางเครื่องชุดหาง โอ้โห
ครบ
อุ้ยตอนนั้นรอ เอาตอนนั้นว่าบาปทุกคนค่ะพี่เอกหล่อมากดิฉันยังอยากได้กระทำผัวเลยตอนนั้นน่ะในความรู้สึกเด็กเพ้อๆนะตายแล้วเจ้านายทำไมหล่อเงี้ยหัวหน้าหล่อมากเลยแต่หัวหน้าแบบว่าดุชิบหายเลย ดุยังเสือถ้าเป็นภาษาบ้านพี่ดุยังหมา อุ้ย ไปแล้วเข้าเดินหลังเวทีโอ้โหจกกระเป๋าตัวเล็กพุงไม่มีนะจ๊ะหล่อโอ้โหจมูกเป็นสันตาคมโคตรหล่อเลยอ่ะคนบ้าอะไรไม่รู้หล่อใช่ไหมจกกระเป๋าเท่ๆแล้วใส่กางเกงสแล็กจำได้เลยเสื้อดำๆพุงไม่มีจกกระเป๋าสองข้างเอาแล้ว เช็ค อ่ะไฟหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย แล้ว อ่ะแล้วก็หายอ่ะมึงมันอย่างนี้มึงคิดว่ากูไม่เห็นแล้วเนี่ยมึงเป็นลาวๆอย่างเงี้ยแต่มันแหว่งไปดวงกูกูมีตา
เพื่อความพร้อมเพื่อความสวยงาม
โอ้แต่พี่ต้องยอมรับเขาเป๊ะมาก
อ่ะนั่งร้องเพลงจนเนื้อขนาเลยมาเสียงดวงแล้วพี่ก็เดินเข้าไปถูหนูเข้าไปถามหนู
อืม
เอาทำไมหนูไม่ร้องเพลงอ่ะแล้วหนูก็บอกว่าจริงๆหนูก็มาสมัครร้องเพลง
ร้องเพลงรอคิวอยู
ที่นี่แต่ว่าอาจารย์เสริญบอกว่าหางเครื่องอ่ะมันขาด
่ มันขาดให้เต้นไปก่อน
ก็เลยให้หนูอ่ะให้เต้นหางเครื่องไปก่อน
เออเออ
ก็ปรากฏวันนั้นเราเล่นกันที่วัดวังไทร
อือฮึ
ใกล้ๆบ้านพี่แยมอ่ะพี่ก็บอกว่างั้นรถบัสออกก่อนเวลาหน่อยวันนี้มาถึงแล้วก็รู้แล้วจะบอก
ก็ รู้แล้วอย่าบอกรู้แล้วอย่าบอกกับใครนะ
รู้แล้วจะบอก รู้แล้วจะบอกกับใครนะ
อืม
ให้เขาร้องเพลงซ้อมให้นักดนตรีซ้อมนี่คือต้นกำเนิดอาภาพร
เออ
ได้ขึ้นร้องเพลงบนเวทีลูกทุ่งครั้งแรกวงเอกชัยครั้งแรก
ครั้งแรก โอ้โห
ยังไม่เป็นอาภาพรนครสวรรค์นะในระหว่างที่ร้องเพลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งหมดไปหนึ่งสายพอครบสายที่สองจำได้ไหมว่าพี่เอกทำดนตรีเป็นแดนเซอร์
อ่ะฮะ อือฮึ อืม
คือมีแดนเซอร์เต้น 4-5 คน
เป็นคนแรกนะทุกคนนะต้องบอกเลยนะพี่ชายดิฉันนะหัวเขา create มากเขาเป็นคนทำแดนเซอร์
วง ครั้งแรก
กับวงลูกทุ่งคนแรกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้
คนแรกในประเทศไทยเลยไปติดต่อครูบอยมา
ครูบอยอีหัวโล้นน่ะที่เป็นเจ้าวาดอ่ะเออ
นั่นแหละไปเอาครูบอยมา
แบ่งเต้นทางเครื่องกับส่วนทางเครื่องแดนเซอร์กับส่วนแดนเซอร์
แล้วในจำนวนนั้นทั้งหมดหัวหน้าแดนเซอร์คือ
ใครล่ะอุ้ยเป็น
คนนี้
first นะจ๊ะเป็น first
เวลาเต้นแดนเซอร์ต้องใส่วิก
โอ้โห
ใส่วิกผมจิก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 
แบบ อย่างนี้เลยนะจ๊ะ
เขาเรียกผมอะไรวะที่แบบ
เป็นออฟเดี๋ยวออฟโล
โฟโล่ไฟ
โฟโล่อ่ะกูก็โฟโล่
นั่นแหละต้องเต้นทำผมนั้นเพราะคนจะได้จำเขาไม่ได้หน้าเวทีมีอยู่วันหนึ่งไปเล่นที่แถวสุโขทัยแล้ววันนั้นอ่ะเหมือนกับวงอ่ะเขาคืนมาหลุดคิว
ออฟโล อ่าฮะ อ่า
แล้วพวกนี้ก็ไปเที่ยวเธคแล้วพี่เอกเป็นคนที่พี่ไม่เที่ยว
อ่า
พี่จะนอนอยู่แต่ในห้องอยู่ๆก็มีโทรศัพท์โทรมากริ๊ง
ตอนประมาณ 4 ทุ่ม
สี่ทุ่ม 5 ทุ่มโทรมากริ๊งครับสวัสดีครับ หัวหน้านะครับ ใช่ใครเนี่ย ผมบอยครับ ครูบอยเหรอมีอะไรอะครู ก็อยากจะคุยกับหัวหน้าเอามีงานอะไรก็คุยเลย ไม่ทราบว่าหัวหน้านอนคนเดียวเป็นไงบ้าง อ้าวกูก็นอนคนเดียวแล้วเป็นไรอ่ะ
จริงจริงนะ
ฮะเป็นไรอ่ะ นั่นแหละครับผมก็อยากจะขึ้นไปอยู่เป็นเพื่อนหัวหน้า มาอยู่เป็นเพื่อนกูทำเหี้ยอะไรบอย ก็เห็นว่าหัวหน้านอนคนเดียวบอกว่าจะไปนวดให้อะไรให้อะไรเงี้ยมึงไม่ต้องอีดอกอยู่ตรงนั้นแหละอีสัตว์
เออ
หัวหูใส่โครม
ไม่น่าเราแต่
ไม่กล้ามองหน้าพี่อยู่ตลอดจนออกวงเลยแล้วเอาไปถามมันดู
ใช่ พี่บอย
โทรจีบกูอีดอกพอหลังจากนั้นปั๊บ ตอนนี้ยิ่งยงเราวงพี่เอกไปไม่รอดจำได้ปะ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้อาจารย์เสริญก็เลยคิดวิธีการใหม่คือเอานักร้องมารวมกันทั้งหมด
เออ เออใช่จับรวมเลย
โดยให้พี่เอกเป็นหัวหน้า
อ่าฮะ
ตอนนั้นก็เลยอัดเพลงให้อาภาพรชื่อว่าน้องนิดสิทธิ์บุญโทนมาตั้งวงใหม่อีกแล้ว
อืม
ชื่อว่าวง Boxing Sound
ก็รวมนักร้องเยอะแยะมากมาย
รวมนักร้องเยอะแล้วใช้หางเครื่อง80 คน
โอ้โหแน่นมาก
พี่กับครูเทียมไปเอาหางเครื่องมาจากอีสาน
เออใช่
จำได้ไหมแล้วไปซ้อมที่ราชบุรี
อ่าฮะ
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ ยิ่งยงไปร้องเพลงระหว่างไปยิ่งร้องเพลงกันเนี่ยคือยิ่งยงอยู่ในวงเป็นลูกวงด้วย
ใช่ตอนนั้นยังไม่ดัง
สมศรียังไม่มา
เพิ่งจะเริ่ม
ไปเล่นโรงหนังตราดจำได้ไหม
เออฮะ
โรงหนังตราดมีทั้งแถวเลยนะเก้าอี้นั่งโรงหนังอ่ะ
เออ
ถือดอกไม้คนละช่อคนละช่อคนละช่อคนละยาวเหยียดเลย
ในของกูแน่นึกใจก็เอ้ย
และเอกชัยออกร้องหน้าเวที สวัสดีครับผมเอกชัยศรีวิชัย
เพลงที่สองผ่านไป
นะนอนเพลงที่2เพลงที่3เพลงที่4เพลงที่5ก็ไม่ลุกขึ้นทั้งแถวเลยแล้วก็จะบอกว่าผมร้องเพลงสุดท้ายแล้วนะครับ
เออเออตาบอก
แล้วผมเข้าแล้วผมไม่ออกมาแล้วนะครับ
เออเออก็ยังนิ่ง
ไม่มา
นิ่ง
กูกลับเข้าหลังเวที มาบ่มาแล้วนะเพลงที่อยู่เพลงแรกแฟนจ้าแฟนจ้าอย่าทำเป็นงงเสียงนี้พี่คงจำได้ไม่ใช่เสียงใครเสียงของยิ่งยง
เออเออ พวกถือดอกไม้
แม่งพลุ่มขึ้นทั้งหมดเลย
รอคิวค่ะ
แล้วรอคิวเดินกันเข้ามา
รอคิวจะเอาดอกไม้ให้ยิ่งยงค่ะ
และสมัยก่อนมันเป็นลังไฟ
เออ
เป็นลังไฟเป็นหลอดนีออน
เป็นหลอดๆไม่มี follow นะคะ
ไม่มีโฟโล่เป็นหลอดนีออนใส
เวลารับ เวลารับพวงมาลัยยิ่งยงก็ต้อง
ต้องหน้าโผล่ออกรางไฟ
โผล่ออกไปจากรางไฟ
ไอ้ยิ่งยงหน้าเขียวปัดเลย
อีดอกนึกว่าผีจีน ตรงคอนี่ดำปีแล้วหน้านี่ลอยเป็นผีจีนแล้วโอ้ยเอ็นดูแก
นั่นคือปรากฏการณ์ที่ทำให้ พอเพลงยิ่งยงดังปั้ง
ฮะ
ทำให้เกิดการหาเพลงเสียงครวญจากสมศรี
เออ